สวัสดีท่าน ผู้มีเกียรติที่เคารพ ทุกท่านนะครับสวัสดี เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนทั่วทุกมุมโลกด้วยนะครับ ผมอาจารย์ไก่นันทาอดีตกรรมการสมาคมโหรแห่งประเทศไทยในพระบรมราชินูปถัมภ์พบกันวันที่ เจ็ด มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ตรงกับวันอังคารขึ้นเก้าค่ำเดือนยี่ ปีมะโรงวันนี้เราก็จะมาวิเคราะห์ดวงชะตาของ พระเอกหนุ่มตีมาดละมุนกับแฟนสาวนอกวงการซึ่งกำลังมีข่าวกระแส รักร้าวนะครับ วันนี้จะเป็นดวงชะตาของคุณต่อธนภพลีรัตนขจรกับคุณมินชุติยานะครับจัดให้ตามคำแนะนำของ เอฟ ซี ผู้น่ารักเช่นเคยก่อนอื่นเรามาดูไทม์ไลน์กันสักนิดหนึ่งนะครับ ช่วงปลายปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่ผ่านมานะครับชาวเน็ตจับตาคู่ของคุณต่อธนภพกับมินชุติยาโดยไร้รูปคู่ใน ไอ จี ของฝ่ายหญิงนะครับสำหรับคู่รักนี้นะครับ พระเอกหนุ่มต่อธนวัฒน์นั้นต่อธนภพนะขออภัยกับแฟนสาวนอกวงการ คุณมินชุติยานั้นทั้งคู่คบหาดูใจกันมากว่า สิบสาม ปีเลยทีเดียวในช่วงที่ทั้งคู่คบหากันนะครับจะมีภาพน่ารักให้ดูกันแต่หลังๆฝ่ายหญิงมักถูกแฟนคลับบางคนคุกคามเลยตัดปัญหาไม่ลงรูปเพื่อความสบายใจที่ผ่านมาถึงจะมีข่าวเลิกลาแต่ฝ่ายชายก็มักจะออกมาแก้ข่าวให้อยู่บ่อยๆว่าไม่เป็นความจริงแต่ทว่าล่าสุดข่าวรักขมกลับมาอีกครั้งเมื่อมีชาวเน็ตตั้งข้อสงสัยถึงเรื่องความสัมพันธ์ของต่อธนภพกับมิน ที่ดูเหมือนว่าทั้งคู่จะไม่ค่อย เหมือนเดิมนะครับเท่าไหร่นะครับโดยรูปใน อินสตาแกรม ของฝ่ายหญิงนั้น หายไปนะครับหรือแม้แต่การกดไลค์ของฝ่ายชาย โดยเมื่อก่อนจะมีการกดไลค์ให้กับแฟนสาวแทบทุกรูปนะครับกลับไร้การเคลื่อนไหวของต่อธนภพใน อินสตาแกรม ของมินชุติยามาหลายเดือนแล้วนะครับขอบคุณข้อมูลจากไทยรัฐออนไลน์นะครับเดี๋ยวเรามาดูจากดวงชะตา กันนะครับคุณต่อธนภพลีรัตนขจรเกิดวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด ตรงกับวันจันทร์ขึ้นสี่ค่ำเดือนสามปีละกาในทางสากลนั้นเป็นปีจอด้วยยังไม่ขึ้นหนึ่งค่ำเดือนห้ายังคงเป็นปีนักษัตรเดิมนะครับอายุปัจจุบันคือ สามสิบ ปี สิบ เดือนกับ ยี่สิบสี่ วันย่าง สามสิบเอ็ด เดี๋ยวเรามาโฟกัสเรื่องความรักความเป็นคู่ครองกันเลยแล้วกันนะครับความรักดาวศุกร์นั้นจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือดาวศุกร์นั้นเป็นมนตรีในทางทักษะข้อเสียนั้นดาวศุกร์ไปกระทบทาสาในอังควิชาอาจมีความเหนื่อยยากในการครองคู่ในเรื่องของความรักนะครับดาวศุกร์นั้นไปกระทบนาวังมีความพลัดพรากแฝงอยู่ในนั้นความมั่นคงครอบครัวพันธุจุดนี้ก็มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือเหมือนกับดาวศุกร์ในเรื่องของความรักนะครับเพราะอยู่บนฐานและภพเดียวกันความมั่นคงคู่จุดที่เป็นลาภะจุดนี้มีทั้งข้อดีข้อเสียนะครับข้อดีคือเป็นมนตรีในทางทักษะส่วนข้อเสียนั้นดาวศุกร์เอ่อเป็นดาวศุกร์นะครับและจุดนี้ถ้าเป็นดาวศุกร์หรือเป็นดาวอาทิตย์เนี่ยมักจะไม่ได้คู่เดียว คู่ครองปัตตนิคู่โฉลกจะได้คนที่มีอายุใกล้เคียงกันนะครับด้วยปัตตนินั้นไปกระทบอัตตะคู่นั้นจะเป็นคนที่สร้างฐานะร่วมกันด้วยปัตตนิไปกระทบถาสาในช่วงอายุจรสามสิบย่างสามสิบเอ็ดเนี่ยคือราวๆกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับถึงกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดในเรื่องของความรักคู่ครองดาวศุกร์นั้นไปกระทบนาวังและทาสาในอังควิชาอาจจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องความรัก มีถึงหมายถึงความพลัดพรากแฝงอยู่ในนั้นด้วยนะครับอุตสาหะไปกระทบภริยังในอังควิชาจะมีปัญหาเรื่องหนักอกหนักใจเกี่ยวกับเพศตรงข้ามนะครับปัตตานีเป็นมนตรีในทางทักษะจุดนี้ยังถือว่าในเรื่องของคู่ครองเพศตรงข้ามยังพอมีความเหนียวแน่นอยู่นะครับเรียกว่ายังพอประคองกันไปได้เมื่อมองในภาพรวมแล้วพอจะสรุปได้ว่าในดวงชะตาของคุณต่อธนภพในนั้นเป็นคนที่มีความรักที่ผิดหวังบ้างนะครับสมหวังบ้าง มีความไม่สมบูรณ์แฝงอยู่ในนั้นในเรื่องของความมั่นคงครอบครัวและความมั่นคงคู่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่มีจุดดีและจุดเสียพอๆกันนะครับในเรื่องของคู่ครอง จะเป็นคนที่ได้คนที่มีอายุใกล้เคียงกันกับเจ้าชะตานะครับจะเป็นคู่โฉลกและสร้างฐานะร่วมกันในดวงชะตาของคุณต่อธนภพช่วงอายุสามสิบย่างสามสิบเอ็ด คือราวกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดถึงกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดอาจมีปัญหาเรื่องหนักอกหนักใจในการครองคู่กับเพศตรงข้ามแต่ในดวงชะตายังถือว่าพอมีความแข็งแกร่งอยู่บ้างนะครับแต่อย่างไรเสียก็ยังขอภาวนาว่าในดวงชะตาของคุณต่อธนภพจะต้องคบหาดูใจกับคุณมีนชุติยาแฟนสาวนอกวงการให้เลยกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบแปดนี้ไปให้ได้นะครับซึ่งเป็นวันวาเลนไทน์นะครับจึงจะมีโอกาสได้ไปต่อก็ขอเป็นกำลังใจให้ทั้งคู่ คบกันได้อีกยาวนานนะครับผมอาจารย์ไก่นาลันทายินดีให้คำปรึกษากับทุกท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวการงานการเงินความรักธุรกิจการลงทุนบุตรหลานการสอบไล่การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งการโยกย้ายสุขภาพโรคภัยหรือทุกเรื่องราวที่เป็นปัญหาของท่านด้วยประสบการณ์ที่อยู่ในวงการโหรมามากกว่า ยี่สิบ ปีเรียนรู้มาเกือบทุกศาสตร์แล้วก็ตรวจดวงชะตาของผู้คนในทุกวันก็จะทำให้มีความผิดพลาดได้น้อยข้อมูลที่ผมใช้ในการตรวจดวงชะตาใช้อยู่ห้าอย่างนะครับหนึ่งคือวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดสองถ่ายลายฝ่ามือทั้งสองข้าง สามก็คือลายเซ็นไม่มีลายเซ็นเขียนชื่อนามสกุลด้วยลายมือพุทธทาสของลายมือนะครับสี่คือรูปใบหน้าเพื่อดูโหงวเฮ้งและห้าคือเบอร์โทรศัพท์ที่ท่านใช้ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมขอให้ทุกท่านมีความสุขความเจริญเงินทองอย่าได้ขาดมือกดไลค์ก็ขอให้ได้เงินแสนกดติดตามก็ขอให้ได้เงินล้านกดกระดิ่งก็ขอให้มีแฟนน่ารักและอยู่ในโอวาทนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ถ้าอยากให้วิเคราะห์ดวงชะตาของท่านใดก็ฝากไว้ที่ใต้คลิปติดต่อกันที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หนึ่ง ห้า เก้า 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 หก นะครับเบอร์นี้เป็นทั้งเบอร์โทรและ ไอ ดี ไลน์ เวลาก็ประมาณสักเก้านาฬิกาถึง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาของทุกวันค่าบูชาครูก็ หนึ่งพัน บาทต่อดวงชะตาจดไม่ทันดูคำอธิบายใต้คลิปนะครับหากท่านผู้ชมสนใจดาราท่านใดที่ท่านชื่นชอบให้พิมพ์คำว่าวิเคราะห์ดวงแล้วก็ตามด้วยดาราที่ท่านชื่นชอบ หรือพิมพ์คำว่าห้องโหรนาลันทานะครับ ซึ่งผมทำเป็นรายการไว้มากกว่า สี่ร้อย คู่ เลือกคู่ที่ชอบตามอัธยาศัย ขอบคุณอีกครั้งสำหรับการรับชมในวันที่ท่านมีหาและตัดสินใจอะไรบางอย่างไม่ได้โทรมาคุยกัน พบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับ มีปัญหาชีวิตคิดอะไรไม่ออกบอกอาจารย์ไก่ ขอบคุณและสวัสดีครับ